ผู้ชมวันนี้มีโอกาสได้ออกจากโรงงานสักที อยู่ในโรงงานแล้ว เหนื่อยก็เลยมาถ่ายคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้เห็น นะครับวันนี้ก็ถือโอกาสมาที่อำเภอวังน้ำเขียว โรงเรียนบ้านซับเต่า นะครับ อันนี้เป็นบ้านพักครูนะครับ บ้านพักครูมีความเป็นมายังไง ใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการก่อสร้างแล้วทำอย่างไงแล้วครูน้อยครูใหญ่มาพักแล้วเป็นอย่างไงก็เลยอยากจะให้ท่านผอ
ครับ
ผออะไรครับ
นพพรทานวิเศษครับ
นพพรฐานพิเศษเป็นผอโรงเรียนบ้านซับเต่าเนี่ย บรรยายให้ท่านผู้ชมทางบ้าน หรือ เอฟ ซี ของปิงปองได้รับฟังเลยนะครับ ปล่อยหน้าที่เป็นของผอบรรยายเลยนะครับมีความประทับใจปิงปองยังไงรู้สึกยังไง
ครับผม
อ่า
ก็ครับผมก็ก่อนอื่นนะครับ
แต่เชิญเลย
ก็เท้าความก่อน ผม ดูคลิปของเฮียมาประมาณห้าปีนะครับ ก็ก็ดูศึกษาไปเรื่อยๆ เอ่อพอไปเห็นไปเห็นคลิปแรกก็คือแถววังหมีนะครับ ก็เลยมามานั่งดูว่าเออวัสดุที่ใช้ค่อนข้างค่อนข้างมาตรฐานไปดูห้องน้ำไปดูอะไรนะครับ ดูคลิปศึกษามาเรื่อยๆนะครับ ก็พอมีความคิดบอกว่าอยากทำบ้านพักครู ซึ่ง งบประมาณของโรงเรียนเรามันมันมีมีน้อยนะครับ มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งประมาณแสนหนึ่งนะครับ มีเงินประมาณแสนหนึ่งปั๊บก็เลยมามานั่งดูว่าค่าช่างถูก ค่าเหล็กค่าเหล็กไม่เปลือง
ครับ
นะครับ ก็เลยมาคุยปรึกษากับพี่พันลงนะครับ ก็ว่าผมจะทำแบบนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็นั่งนั่งร่างแบบคร่าวๆนะครับ แล้วก็คิด คิดกันออกมาน่าจะใช้งบประมาณประมาณไม่เกินเท่านี้ประมาณงบหลังนี้ใช้งบประมาณประมาณแสนกว่าบาทนะครับแสนกว่าบาท ก็ แสนกว่าประมาณค่าอุปกรณ์ก็ประมาณแสนปลายๆ
อ่า
ค่าช่างประมาณ ไม่เกือบหมื่น
ก็หมื่น
เกือบหมื่นครับ
อ๋อนี่ทำกันเอง
ใช่ครับทำกันเองกับพันโรงแล้วก็จ้างช่างงบประมาณเกือบหมื่นเกือบหมื่นบาทนะครับในการสร้างทั้งหลังใช้เวลาประมาณไม่ถึงเดือน นะครับใช้เวลาประมาณอยู่สองอาทิตย์กว่าๆนะครับ
อ่า
จากช่างที่ไม่เป็นงานแบบนี้เลย
อ่า
แกไม่เคยเอ้ยมันคืออะไรปิงปองก็ไม่มีใครรู้นะครับ ก็เลยพอมาเห็นบอกพาพี่จักรไปดูโรงงาน ไปดูกระบวนการเข้าเข้าแบบเข้ารูป ก็เริ่มมาเข้าใจในในระดับหนึ่ง
ครับ
ก็เลยมาพาช่างทำค่อยๆไล่ทำอาจจะมีถูกมีผิดบ้างนะครับ แต่ก็ได้อยู่ประมาณนี้ครั้ง
แต่ผมดูแต่ผมดูแล้วใช้ได้เลยครับขนาดคนไม่เคยทำยังทำได้เลยอ่ะ
ครับผม ทำได้ทำได้ง่ายง่ายอ่าพอดีพี่ก็บอกว่าทำง่ายนะครับแบบมีคนอยากอยากเอาไปดูแบบครั้งแรกที่ขึ้นโครงขึ้นมา
ฮะ ฮะ อ่า
มีแต่คนติ เหล็ก
อ่า
เหล็กแค่นี้จะพอเหรอ เหล็กแค่นี้จะทำอะไรเอาผมบอกรอดูรอดูให้เสร็จก่อนครับรอดูให้เสร็จก่อน
เออ
อ่าหลายครูหลายคนที่ก็เลยมาทดสอบกระโดดกระโดดเหยียบครั้งแรกเพราะว่าเราปูพื้นปูพื้นแล้วให้กระโดดเหยียบบอกโอ้แข็งแรงดีนะครับพื้นถือว่าแข็งแรงดีมากนะครับครั้งแรกผมก็เลยงบงบประมาณมันน้อยนะครับผมทำเป็นสองห้อง
อ่า อ่า
สองห้องก็คือติดหน้าต่างให้ห้องละบาน
อ่า
<laughs> งบประมาณมันน้อยครับก็เลยบอกว่าคุณครูที่โรงเรียนบอกอุ้ยกลัวร้อนเพราะว่าครั้งแรกที่มาอยู่ พอแดดมันส่องช่วงที่ทำก็คือหน้าร้อนเดือนเมษาเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดเลย
ปีนี้ร้อนมาก
ร้อนมากถือว่าร้อนมากนะครับพอทำปั๊บน้องๆบอกว่า หนูขอติดแอร์เพิ่มได้ไหมครับผมว่าได้ติดเลยครับผมติดมิเตอร์ให้ก็ติดแอร์พอพอติดยังไม่ได้มาอยู่นะครับพอเข้ามาอยู่ปั๊บมาอยู่ได้วันหนึ่งบอกไม่ติดแล้วนะคะแอร์
พอละ
เอาเป็นยังไง อ่าด้วยด้วยสภาพของซับเต่าเป็นลมโชยตลอดนะครับมันก็เลยลองบอกว่าเย็นติดหน้าต่างบานเดียวก็เย็นดีน้องก็ก็ก็เอาแค่
อ่า อ่า
อ่าไอตัวกันยุงตัวกันแมลงแค่ใช่มุ้งลวดแค่นั้นแหละครับน้องเขา
มุ้งลวด แต่มุ้งลวด ก็ก็ไม่ติดแล้ว
ไม่ไม่ติดแล้ว <laughs> ทีทีนี้ก็ไม่ติดแล้วน้องๆบอกไม่ไม่อยากติดแล้วแอร์ผมก็ถือว่าเอออันนี้ก็คือของหมู่บ้านซับเต่าเป็นเป็นหลังแรก
ครับ
อ่าที่ที่หลายคนออกมาดูมันคืออะไร
ครับ
นะครับพอมาเห็นนะ ลองลองอ่าผมก็ลองไปกระโดดดูมันก็ไม่มีปัญหาในเรื่องอันนี้สองเก็บเสียงได้ดีมากนะครับเรื่องนั้น
ถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะมาดู
ครับผม
ตัวหลังจริงให้ให้เขามาดูได้ไหมครับผอ
ได้ได้ได้ครับ
มาดูได้นะ
ครับผม
อ๋อ
ก็มีผู้บริหารของวังน้ำเขียวโซนใกล้ๆกลุ่มเราก็เดินมาดูอยู่
โอ้
แกก็ถามว่ามันคืออะไรเขาบอกว่าปิงปองอะไรเราบอกปิงปองคืออะไรเขาก็ไปคิดไปถึงโต๊ะปิงปองอะไรปิงปองอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่า
อ๋อ เออ เออ เอางั้น งั้นผอเดินพาเดินรอบรอบบ้าน
โอเคครับผม อาจอาจจะอันตรายนิดนึง
ไม่เป็นไรค่อยๆเดินลงไป
เอาเหล็กเหล็ก
อ๋อต้องแกะอันนี้ออกนะ
อ๋อน้องเขาบอกว่าสวยดี
เอ้าเหรออ๋อ
<laughs> เขาไม่อยากให้แกะ
ไอไอไอสติ๊กเกอร์เนี่ยนะ
ไอ้ใช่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 เขาบอกว่าสวยดีอ่ะเดี๋ยวปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเขาบอกว่ามันมันมันเหมือนลายตัดกันดีเขาบอกว่า
เนี่ยเขา ซีลซิลิโคน
ยังไม่สวย
ใช้ได้เลยต้องซีลอย่างนี้ครับถึงจะอยู่
ใช้ได้ใช่ไหมครับ อ๋อเหรอครับ
บางคนเขาซีลเสร็จเขาเอามือไปรีด
เอามือลูบใช่ใช่ผิดผิดใช่ไหมครับอืม
ไม่อยู่ ผิด มันยังมีนิดเดียวมันก็ซึมแต่อย่างเงี้ยเขา
อืมอืม
เขาซีลเป็น
อ๋อครับอันนี้พี่พี่แกไม่เคยทำเลยครั้งแรก
คืองานพวกนี้เคยไม่เคยไม่จำเป็นอ่ะคือเอาความเข้าใจเป็นหลัก
ครับ ใช่เข้าใจใช่
เอาเข้าใจของของหลักธรรมชาติ
ครับผม
นะ โอ้เอาดูด้านหน้าที่เอาทรงนี้สวยนะตรงใครจะเอาไปทำเป็นตัวอย่างก็เอาไป
อันนี้ตังตังหมดซื้อสี
เออ
<laughs> ครับ ใช้งบประมาณน้อยนิด
ครับ โดยรอบเลยเนี่ยมาพาท่านผู้ชมมาเดินดู
ระบบไฟนี่ก็จะติดกันเองนะครับเป็นหลอด
โอ้
ใครอาจจะไม่เคยเห็นมิเตอร์เล็กๆอันนี้คือมิเตอร์หน้าห้องนะครับ
โอ้
เป็นมิเตอร์เล็กๆใช่ครับใช่
มิเตอร์แบบนี้ก็ได้ด้วย เออ อ๋อ
ส่วนห้องนี้จะติดหน้าต่างสองบานแต่น้องเขาใช้งบประมาณเขาเองครับอันนี้คือให้น้องเขาหนึ่งบาน ห้องนี้บอกว่าอยากอยากติดแอร์ ห้องนี้บอกจะติดแอร์
อ๋อโรงเรียน
แต่พอได้หน้าต่างปั๊บด้านนี้ไม่ติดละ <laughs> บอกเย็น
อ๋อ พอลมมันไหลผ่านเย็นเลย
ใช่ใช่ใช่คือตอนตอนกลางคืนไม่ต้องเปิดพัดลมครับ ถือว่าอากาศที่นี่มันมันใช้ได้ครับผม
ครับ ก็สรุปว่าท่านผู้ชม หลักการของการทำบ้านปิงปองอย่างที่ท่านผอท่านพูดนะประสบการณ์จริงเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ไม่ใช่หลักการไหลเวียนของอากาศเนี่ยมันจะต้องเข้าอีกด้านหนึ่งมันจะต้องมีทางให้มันไปอีกด้านหนึ่งถ้ามันเข้าด้านเดียวมันไม่ไม่มีทางไปมันก็จะอบ อ่ะอย่างเงี้ยเหมือนพอพอเข้าปุ๊บออกได้ไหลผ่าน อาคารของปิงปองก็จะ เย็นเลยนะครับ ครับก็อย่างที่ท่านผอท่านบรรยายไปหมดแล้ว หลังเนี้ยเนี่ย ใช้ผนัง แล้วก็หลังคา ใช้เหล็กหัวท้ายสองตัวเห็นไหมแล้วก็ยื่นออกมาเนี่ย หนึ่งเมตร แล้วก็ใส่แฟลชชิ่งโดยรอบ หลังคากันสาดภายนอกก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็น นะฮะส่วนพื้นอ่าเดี๋ยว มาให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าพื้นเนี่ยเขาทำอย่างนี้ เนี่ย เห็นไหมฮะห่างอันนี้ห่างเท่าไหร่ครับผอ
ตัวนี้ห่างสองคูณ
เมตร เมตรห้าสิบเนาะ
เมตรห้าสิบครับ
อ่า คิดว่า set load อยู่ที่เมตรห้าสิบก็กำลังเหมาะนะไอ้ที่ผมพูดพูดไปก็ไอ้สองเมตรสองเมตรแล้วก็ถ้าตัวอาคารมันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยก็ให้มันเป็นเมตรห้าสิบก็จะ พอเหมาะพอสมว่างั้นเถอะแต่ถ้าเมตรหนึ่งมันก็เกินไป แต่จริงๆ load overload ของเขาเนี่ยห่างสี่เมตรเนี่ยมันรับ load ได้สามร้อยกิโล นะห่างสี่เมตรเนี่ยแต่ถ้า สองเมตรเมตรห้าสิบเนี่ยก็จะได้เยอะขึ้นไปอีกแล้วก็พื้นได้ไม่ได้ปูกระเบื้องใช่ไหมพื้นพื้นภายใน
ไม่ปูครับ ไม่ปูไม่ปูเอ่อน้องเขาจะปูเป็นเอ่อเอ่อเป็นอะไร
เพียวๆเลย เสื่อน้ำมัน
ไม่ไม่ใช่ครับเป็น
ลามิเนต
อ่าเหมือนเด็กอนุบาลจิ๊กซอว์แผ่นรอง
อ๋อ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 ก็อย่างนั้นก็เอาโอเคแล้วโรงเรียน โรงเรียนใครจะมา เชิญดูเป็นบ้านตัวอย่างบ้านพักครู ในแหล่งถิ่นทุรกันดารงบน้อยๆ ก็ใช้แบบนี้เลย แล้วก็ลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวในการประกอบผลิต นะครับ ทีนี้สมการของเรื่องเนี่ย ผลิตภัณฑ์ของปิงปองเนี่ยเหตุและผลเนี่ยนะครับ ทำไมถึงแข็งแรงแล้วทำไมถึงทนทานแล้วทำไมไม่ล่อนไม่หลุด เหตุผลนะครับ อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราไปอัดมันแน่นเปี้ยเลย แล้วแลดูนี่สวยงามเรียบร้อยใช่นะอัดกันซะแน่นเปี้ยเลยเนี่ยผมถามนะ เวลาโดนแดด เจอความร้อนเจอความเย็นเนี่ย ท่านว่าเหล็กเนี่ยมัน ยืดหดตัวได้ไหม ได้ขนาดรางรถไฟยาวๆเนี่ยเวลารางหัวหัวรถหัวรางรถไฟเนี่ยเขามาทำต่อกันเนี่ย ท่านไปดูได้เลยครับรางรถไฟ เขาจะเว้นไว้ประมาณเซนสองเซนไม่ให้รางรถไฟชนกันนั่นแหละ ถ้ารางรถไฟไปชนกันแล้วไปต่อติดกันเมื่อไหร่เนี่ยเวลาแดดออก รางรถไฟจะโก่ง หลังคาปิงปองก็สมการเดียวกัน ทำไมต้องขึ้นรูปเป็นลอนเป็นลอนเป็นลอนข้างบนทำไมถึงไม่อัดโฟมเต็มและแน่นเปี้ย ก็เพราะว่าต้องมีทางเดินอากาศและให้เว้นช่องระบายให้เขาเวลา เจอความร้อนเนี่ย เขาจะได้ไม่ แตกไม่ดีดไม่ลั่น แล้วก็ไม่ล่อน แล้วก็ไม่หลุดแล้วก็แข็ง ถ้าไม่จริงอย่างที่ผมพูดเนี่ย เสื้อสูบรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยทำไมถึงไม่ทำเป็นหม้อหุงข้าวกลมๆเหมือนหม้อหุงข้าวไปเลย ง่ายดี เขาทำไมต้องทำเป็นซี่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 ไอ้รวงผึ้งเมื่อน้ำเหมือนกัน เขาต้องการระบายความร้อนความยืดหยุ่นของของโลหะ ของวัสดุนั้นๆว่ากันเถอะ ผมไม่เห็นด้วยนะครับกับที่ว่าโอ้ลูกค้าบางคนทำไมไม่อัดให้แน่นเปี้ยเลยดูสวยงามดีจะเอาความสวยไปถึงไหนครับ มันไม่แข็งแรงถ้าเอาความสวย อ่าบางคนจะเอาเรียบๆและข้อสำคัญสมการในเรื่องของการอยู่อาศัยเนี่ยนะครับ สังเกตดูบ้านปิงปองเนี่ย คอนเซปต์ก็คือ ไม่ต้องไปตีฝ้าเพิ่ม เพราะว่าเนี่ยแหงนขึ้นไปมันก็กลายเป็นฝ้าไปในตัวแล้ว ใช้หลังคาเป็นฝ้าเลย ไม่ต้องเปลืองสตังค์ไปตีฝ้า ไอ้เปลืองสตังค์ไม่ว่าถ้ารวยนะครับ ข้อสำคัญเนี่ย สมัยก่อนสมัยปู่ย่าตายายเราเนี่ยคนในประเทศ บ้านผ่านเมืองเราเนี่ย เคยเป็นโรคภูมิแพ้กันทั้งบ้านทั้งเมืองไหมไม่มี เดี๋ยวนี้เป็นไงบ้านนู้นก็ตีฝ้าบ้านนี้ก็ตีฝ้าตีบ้านตีฝ้ากันทั้งเมืองเป็นไงภูมิแพ้ถามหากันเต็มไปหมด สังเกตดูเนี่ยบ้านใครเนี่ยที่ตีฝ้าว่างๆก็เอาเก้าอี้ต่อแล้วก็เอามือขึ้นไปล้วงแล้วก็เปิดเอาที่จะมีฝุ่นหนาเท่าไหร่ ฝุ่นอันนั้นนั่นแหละคือมลพิษ ตัวพิษที่เราไม่รู้ตัวนี่คือมหันตภัยเลย ถามว่าโอ๊ยบางคนมันเถียงเถียงเถียงมาในเพจมันก็อยู่บนบนนั้นของมันดีๆแล้วมันคงไม่หล ปลิวลงมาหาเราหรอกเวลาลมมันพัดมันก็จะ หมุนลงมา ซอฟ ดูดลงมา อ่ะผมถามว่าเวลานั้นมันทำให้ขึ้นไปได้ยังไงได้ยังไง อ่ะมันขึ้นไปได้มันก็ต้องปลิวลงมาได้ถูกไหมหลังจากมันไปสะสมมากๆพอสะสมมากๆมันก็ลงมาได้พอลงมาได้ใครสูดใครดมก็คนพักคนนอนนั่นแหละ สรุปบ้านปิงปองปลอดฝุ่นปลอดภัยในเรื่องของขี้หนู ฉี่หนู นกหนูงูเหลือมงูจงอางไม่ต้องขึ้นไปขดอยู่บนฝ้า อันตรายทั้งนั้น หลีกเลี่ยง อย่าไปตีฝ้าเพิ่มเพื่อประหยัดงบในกระเป๋าตัวท่านเองแล้วก็เพื่อสุขภาพของท่านเองด้วย นะครับแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าห่างสี่เมตรห้าเมตรเนี่ย overload ของหลังคาปิงปองเนี่ยรับได้สบายไม่ต้องกลัวปลิวบางคนแหม พูดรู้ดี ใส่เหล็กแค่นี้มันจะปลิวไหม อ่ะผอ.ปลิวยัง
ยังครับที่ส
ปลิวไหม
ไม่ปลิวเพราะว่าที่ซับเต่าลมแรงมาก ครับ
เนี่ยอยู่บนเนินเขาด้วยเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
เนี่ย ถ้าปลิวเนี่ยปลิวไปแล้ว
ไปแล้ว
สร้างตั้งแต่ปี
เอ่อต้นปีนี้ครับเพราะว่าเอ่อลมลมจะแรงตั้งแต่ต้นปีเสาเราก็ไม่ได้ขุดลึกนะครับเพราะหินเราขุดได้ประมาณยี่สิบเซน
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
<laughs> ก็ถือว่าเหมือนเราตั้งอยู่บนพื้น ครับก็ไม่เป็นไรครับถือว่าโอเคปลอดภัย
อ่าทำตัวเป็นวิศวะเกินกันขึ้นมาเชียร์พอเจอปิงปองเข้าไป เออทำเป็นวิศวะวิศวะเกิน ก็ขายกันมาแปดเก้าปีไม่เห็นมีบ้านหลังไหนปลิวเพราะว่าใส่เหล็กน้อยเลย กูเห็นปลิวๆกันเนี่ยพวกมึงทั้งนั้นเลยไม่ใช่กู เออ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยปิวไหมเนี่ยบนเนินเขาเนี่ย ผ่านฤดูพายุฤดูร้อนเมษามาแล้วใช่ไหมผอ
ครับผม
เนี่ย
ลมแรงมาก
ลมก็แรงเนี่ยบนเนินเขาเนี่ยโล่งๆเนี่ยไม่เห็นมีป่าไม้ พยุงเลย ก็ไม่เห็นมันปลิวเนี่ย ก็ข้อสำคัญเนี่ย เวลาซื้อเนี่ย ให้มาซื้อที่โรงงานมันมีที่เดียวที่ผลิตได้และทำได้ ที่ขึ้นไปเดินสามสี่คนแล้วมันไม่หักแล้วก็ไม่ต้องไปตีฝ้ามันมีที่เดียว อย่างอื่นนะมันจะต้องไปใส่แปรหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรเนี่ยไม่ใช่เราต้องใส่อ่ะเอาไม่ใส่สองปีสามปีมันอ้า มันโป่งมันร่อน ถึงต้องใส่ ไอ้ที่ใส่น่ะอยู่ที่สีคิ้ว มีสีคิ้วมาซื้อถ้าไม่เข้าใจก็แม่พอวันที่ไปน่ะเอาช่างไปดูแค่
คนเดียวครับ
คนเดียวเขาก็เอาความรู้ความเห็นมาถ่ายทอดเขาก็ทำกันทั้งหลังเนี่ย หมดค่าแรงไป
ไม่ถึงหมื่นครับ
ไม่ถึงหมื่นก็ช่วยกันทำนะพานโลงมั่งผอมั่ง
ใช่ครับ
เออผอท่านเนี่ยท่านเป็นผอพนักพัฒนานะเข้าใจสร้างสรรค์ เห็น ครูน้อยไม่ค่อยมีบ้านห้องอยู่ก็เลยทำให้เขาอยู่ เออพออยู่เสร็จปุ๊บเขาอยู่แบบเย็นๆสบายเขาก็มีสมาธิไปสอนเด็กนักเรียนไม่ไปฉุนเฉียวไปตีลูกตีเต้าเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า เขาเมื่อเข้าใจคิดนะเนี่ย
ใช่ใช่ครับผม
เออเห็นไหม เออก็ต้องทำให้เขาอยู่ดีๆเย็นๆ คนอยู่กลางคืนนอนไม่หลับอบอ้าวนอนไม่หลับเข้าเลยเข้าก็เช้ามาก็หงุดหงิดดิ
ใช่
หงุดหงิดหงุดหงิดเขาไปตีลูกเขาตามข่าวออก
ใช่ครับ
อันนี้ไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มี
อ่าไม่มีนะ
ครับผมไม่มีครับ
เออไม่มี อ้าวงั้นก็พาท่านผู้ชมมา ได้ชม เต็มอิ่มเลยวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ